สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
จัด
อันนี้ก็จะเป็นภาคแรกของสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียน
แถว ตามห้องของตัวเองครับ
หนองโต่งสุรวิทยาคมนะคะ
นะ
ที่จะพา
จัดแถวตามห้องของตัวเอง
เดินตระเวนไป
ป
ในพื้นที่ต่างๆ เพื่อศึกษา
.4 นี่ทับ
คตินะคะการสร้างพระพุทธรูปหรือ
5 4/1 ชายหนึ่งแถวหญิงหนึ่งแถวเลย
พระพุทธรูปสื่อความหมายในลักษณะหัวข้อเช่นนี้นะคะ
4/2 ใช่ไหม
ตอนนี้ก็
อันนี้4/2 เนาะ
เด็กก็กำลัง
ชายหนึ่งแถวหญิงหนึ่งแถว
ประชุมกันแล้วก็ น่าจะได้กลุ่มละไม่ต่ำกว่า
4/3
40 คน
4/4แล้วก็
<laughs> เด็กเยอะมากนะ
4/5 ใช่ไหม
เด็กเยอะมากจริงๆ เกือบ 30 กว่าคน 40 กว่าคนนะคะ
ใช่ โอเค
ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณชั่วโมง
ครั้งหนึ่งถึง /5มา
กว่าๆนะคะบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นการสรุปฐาน
ชายหนึ่งแถวหญิงหนึ่งแถว
เราก็จะได้ให้เด็กได้เดินทางกลับบ้านนะคะ โดยสวัสดิภาพนั่นเองนะคะ
ใครที่ทำสตางค์ตกนะ มีเพื่อนเก็บตังค์ได้ตอนนี้ยอดรวมอยู่ที่60 บาท ใครทำตังค์หล่นมา